รอบชิงแล้วเว้ย
เนี่ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ได้ไม่ได้คะแนนอ่ะ
เตะลำตัวก่อนเล้งเตะลำตัวก่อน
เอาเลยเล็ก
เล้งลำตัวก่อนอย่าปล่อยขา
เอาไปเกาะคอ
ลำตัวเล้งลำตัวก่อนกอก่อนหน้ากอก่อนหน้ากอก่อน หน้ากอก่อน เอ้ย เอ้ยเอ้ย ขึ้นแล้วหนึ่ง เอ้ยเล้งลำตัวก่อนลำตัวก่อนลำตัวขึ้นหัวเล้งขึ้นหัว
ขึ้นหัว
ตองตองจริงจังไหมพ่อลูก
ลำตัวเล้งลำตัวก่อนลำตัวก่อน
ก็เตะแล้วอ่ะมันไม่คะแนนไม่ขึ้นอ่ะ
ปั๊บดิเออก็ถอยอย่างเดียวแล้วถอยอย่างเดียวแล้ว เล็กติดไว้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  ติดไว้ เออเล้งชิงแล้วเรา